สวัสดีค่ะ มาพบกับเกร็ดความรู้รอบตัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำมันปลานะคะ ร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถผลิตโอเมก้า 3 ได้นะคะ จึงต้องมองหาอาหารเสริม แต่อาหารส่วนใหญ่ มีสารอาหารเหล่านี้ต่ำนะคะ และมีความแตกต่างจากปลาซึ่งมีกรดโอเมก้า 3 EPA และ DHA ที่มีประโยชน์ดังนี้นะคะ 1. ป้องกันโรคหัวใจนะคะ ช่วยลดความหนืดของกระแสเลือด ยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือดค่ะ 2. ลดไขมันในเลือด ลดการสร้างไขมันไตรกลีเซอไรด์ในตับและส่งผลให้ลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดลงได้ 3 ค่ะ ลดความดันโลหิตสูง ลดความหนืดของเลือดและการตอบสนองของเลือดต่อการเพิ่มแรงดันในเลือดในร่างกายนะคะ จึงช่วยลดความดันโลหิตได้ค่ะ 4. ลดอาการปวดบวมตามข้อ โดยเฉพาะโรครูมาตอยด์ค่ะ 5. บำรุงสายตา เป็นส่วนประกอบสำคัญในเซลล์สมองและเนื้อเยื่อในชั้นสุดของดวงตาหรือเรตินานะคะ และยังช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ